นี่ครับทุกคนอร่อย ต้องแดงนะครับแล้วจิ้มไปเลยครับทุกคนจิ้มตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมทำทอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามาชมผมสองคนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่อุตส่าห์ เสียเวลามาชมผมสองคนนะครับทุกท่านนะครับ มารับประทาน นำผมสองคนครับ
ยังไงครับ
พิเศษหน่อยครับวันนี้กินข้าวเหนียว กินไก่ครับ ส้มตำ ข้าวเหนียวครับ
คุณจะกินเด้อ
กับตีนไก่ครับ ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ
นี่ครับ
อืมสุดยอดครับ ใส่กระดูก
ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ
อืม อืม
อือ
ตรงตรง
อร่อยครับ
ผักกับเราก็มีหลายอย่าง ผักกับเรา สลัดแดงกะหล่ำ
สมมติว่าผัดสลัดอร่อยกว่าครับ บำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงสมองด้วยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใช่ครับ
มันยอด
กินแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งนะ
เกลือครับมะเขือเทศนี่นะ ทำแล้วจะให้ผิวขาวนะครับ
อืม
ใช้น้ำตาลเป็นปานแล้วทำอะไรก็สะดวกสบายครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พลการเบานะครับหนุ่มไทยใหญ่อี้นะ แซ่บดีนะครับทุกคนอร่อย อืม ครับทุกคนนี่ ตีนไก่ ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ อืม อืม อืมตีนไก่
มาพร้อมกับความแซ่บนะครับ
อืม มันทุกคนคิดว่าจะกรอบหรือเปล่าครับนี่
เนี่ย
<laughs> นี่ครับ ผมเป็นคน ทอดมันนะครับผสมสมุนไพรด้วยนะครับ มากก็ อืม
อ้าว
ก็ต้อง <laughs> อืม
หมดแล้วก็จำน้ำมัน ชอบคลิปตำบักหุ่งทอดตีนไก่ ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้ พลาดการติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะครับ จะได้มีกำลัง
กำลังใจครับ
ทำกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิป ตำบักหุ่งทอด ซุปเปอร์ตีนไก่ก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายคร
บ๊ายบายั
บ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ